ให้นะคะ ตุ๊ก ไอโฟน
ครับ ตุ๊กโฟน ตุ๊กโฟน
ฮะ ตุ๊กโฟน
ครับ
จ้ะ อันนี้ก็ วันเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันเกิดวัน
วันวันเกิดของตุ๊กโฟน
คุณ อ่าคุณตุ๊กนะครับ
คุณตุ๊กโฟน หมายถึง สองเนาะวันที่สองเนาะวันที่สองนี่ก็วันดีนะคะตุ๊กโฟน
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ลูกหันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาก็ขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านนะลูกนะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเจ้าจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆของเจ้าพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลภายพัดมาหาเจ้า ให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงเฮงเฮงตลอดชาติ ขอให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานพระอาทิตย์นะ ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันครอบครัวของคุณให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดชาตินะลูกนะ สาธุ
ครับ อ่า สาธุนะครับ ขอบคุณร้านป้าคำใสนะครับ โดยป้าคำใสนะครับ ก็อวยพรวันเกิดให้คุณตุ๊กโฟนนะครับอ่ะ
ทุกคนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขและต่อไปนี้นะความทุกข์ทั้งหลายแหล่จะตกดินหมดนะคะอาบน้ำแล้วก็ตกหายไปหมดค่ะ
ครับ
ขอให้เขารวยปังปังปัง
ครับ อ่ะ ขอบคุณนะครับ ป้าคำใสครับ
จ้าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ่ะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปรายงานที่หน้าบ้านลุง เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมาไลฟ์ขายผ้ากัน ป้าคำใสกันนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ